วันนี้พูดถึง lesson learn ดีกว่าว่าเราเรียนรู้อะไรจากจากเหตุการณ์อันนี้นะคะสำหรับมุกก็คือว่าสำคัญมาก ๆ เลยคือเอ่อ deposit insurance เนี่ยนะคะของอเมริกาเนี่ยเขา deposit insurance ให้ สองแสนห้าหมื่น ต่อบัญชี สองแสนห้าหมื่น ต่อบัญชีก็คือประมาณสัก แปด ล้านบาท แต่เมืองไทยตอนนี้ deposit insurance เหลือล้านเดียวแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณฝากบัญชี หนึ่ง บัญชี แปด แบงก์คุณก็ได้ รับการ protect แค่ แปด ล้านเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบริหารจัดการเงินของเราว่าเราควรจะเอาไปทำอะไร สำหรับ global investment นะคะก็อันนี้ก็เอามาจากของแบงก์อเมริกาว่าเขาแนะนำให้ลงทุนอะไรนะคะ เขาก็แนะนำว่าให้เล่น gapping ของ ยู เอส interest rate ซึ่งเราก็คงไม่ได้เล่นเพราะเขาคิดว่าดอกเบี้ย จะขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้เล่น curve ตัวนี้นะคะอันที่สองก็ให้หลีกเลี่ยงตัว corporate credit นะคะโดยเฉพาะ เอ ที วัน เพราะว่า เอ ที วัน นี่จริงๆแล้วพอ Swiss National Bank ออกออกมาอย่างนี้เนี่ยทุกคนก็งงไปหมดนะคะ เอ ที วัน ในตลาดนี่คือลงกันไม่รู้เท่าไหร่นะคะคนขายทิ้งกันหมดนะคะของเมืองแบงก์ไทยเองที่ ที่ไปออก เอ ที วัน ก็มีกรุงไทยกสิกรอะไรพวกนี้นะคะจริงๆแล้วเป็นโอกาสที่เขาจะได้ซื้อกลับมานะคะเพราะถ้าราคาลงมากๆเนี่ยคนจะซื้อกลับ นะคะ แล้วก็ อีกอันก็คือให้ให้ให้ short ดอลลาร์นะคะให้ไม่ถือดอลลาร์นะคะถึงแม้ว่าดอกเบี้ยสูงในตลาดในสถานการณ์ไม่ดีเนี่ยเขาก็แนะนำให้ถือ currency อย่างอื่นที่ไม่ใช่ ยู เอส ดอลลาร์ ส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวอยากจะถือดอลลาร์เพราะว่าลองไปดู ยู เอส Treasury เอ่อหกเดือนอย่างเงี้ยห้าเปอร์เซ็นต์ เอาเงินเปลี่ยนเป็นดอลลาร์ไปลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ยู เอส Treasury ดีกว่าค่ะอันแรกที่เราควรจะเริ่มเลยก็คือสำหรับเรื่อง situation ของตัว เอส วี บี Bank นะคะ Signature Bank แล้วก็ Silvergate เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยท่านก็คงทราบจาก media อ่านหนังสืออะไรกันอยู่แล้วว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะคะจริงๆแล้วแบงก์พวกนี้เป็นแบงก์ที่ดีบริหารจัดการไม่ดี แต่ว่าตัว loan portfolio ของเขาเนี่ยดีหมดเลยนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่า mismatch ทางด้าน การทำ funding แล้วก็ depositor ของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นรายย่อยเหมือนกับแบงก์ปกติ depositor เขาเป็น corporate รายใหญ่ๆ ซึ่งก็ทำให้เขาเนี่ยเวลาคนถอนเงินออกไปทีก็ถอนออกไปเยอะๆ เพราะฉะนั้นเขาก็จัดการเรื่องเรื่อง funding ไม่ทันนะคะแต่ว่าเฟดก็ได้เข้ามา action อย่างรวดเร็วมากๆเลยนะคะภายใน สอง วันเขาก็เข้ามาจัดการทุกอย่าง ตอนนี้ก็ยังมีแบงก์เล็กๆประปรายที่ดูจากในดาวโจนส์ราคาหุ้นลงนะคะแต่ก็คิดว่าเฟดก็น่าจะจัดการได้อย่างเรียบร้อยนะคะ ในเมืองไทยเนี่ยเรามีแบงก์ชาติที่ดูแลกำกับ ธนาคารทั้งหมด แต่ของอเมริกาเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองส่วน คือเฟดนี่ก็จะดูทางนโยบายการเงินนะคะ โอ ซี ซี หรือเรียกว่า Office of Controller เนี่ยเขาก็จะเป็นคนดูแลกำกับดูแลแบงก์โดยเฉพาะนะคะ และเนื่องจากแบงก์ในอเมริกาเนี่ยมีประมาณสัก สี่พัน กว่าแบงก์ เพราะฉะนั้นเนี่ย โอ ซี ซี เขาก็จะแบ่งเป็นอีกสามเลเวล มีเลเวล national level federal และ level state อย่างแบงก์อเมริกา เจ พี Morgan Citibank เนี่ยถือเป็นแบงก์ใหญ่ เขาก็จะให้ national team เป็นคน regulate นะคะสำหรับแบงก์ เอส วี บี หรือ Signature Silvergate เนี่ยจะไปอยู่ในระดับ state อย่างของเขาพวกนี้ก็คือ California State New York State เป็นคนกำกับดูแล เพราะฉะนั้นความเข้มข้นในการกำกับดูแลเนี่ยก็อาจจะไม่เท่ากับแบงก์ใหญ่ ๆ ซึ่ง โอ ซี ซี หลักเขาเป็นคนกำกับดูแลนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่า loan portfolio ของตัว เอส วี บี ของพวก Signature Bank เนี่ยเป็น loan ที่ดี Private Equity ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าไป bid นะคะ เข้าไปซื้อ loan พวกนี้เอามาบริหาร ก็คล้ายๆกับปรสเราสมัยปี เก้าสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งเหตุการณ์นี้กำลังเกิดขึ้นตอนนี้นะคะ วันนี้พูดถึง lesson learn ดีกว่าว่าเราเรียนรู้อะไรจากจากเหตุการณ์อันนี้นะคะสำหรับมุกก็คือว่าสำคัญมากๆเลยคือ deposit insurance เนี่ยนะคะของอเมริกาเนี่ยเขา deposit insurance ให้ สองแสนห้าหมื่น ต่อบัญชี สองแสนห้าหมื่น ต่อบัญชีก็คือประมาณสัก แปด ล้านบาท แต่เมืองไทยตอนนี้ deposit insurance เหลือล้านเดียวแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณฝากบัญชี หนึ่ง บัญชี แปด แบงก์คุณก็ได้รับการ protect แค่ แปด ล้านเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบริหารจัดการเงินของเราว่าเราควรจะเอาไปทำอะไร ส่วนตัวดิฉันเอาเข้าไปฝาก Money Market Fund นะคะ คือได้ตังค์ได้ดอกเบี้ยน้อยหน่อย แต่อย่างน้อยเนี่ย Money Market Fund เนี่ยเขาเอาไปลงพันธบัตรรัฐบาลช่วงสั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วก็น่าจะปลอดภัยกว่ากว่าเอาเงินไปฝากแบงก์เยอะๆนะคะนี้ส่วนตัวส่วนตัวนะไม่ไม่ได้ไม่ได้ให้ตามนะคะ แต่ว่าส่วนตัวนะคะ คราวนี้อันต่อไปก็พลาดไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวนะคะ Credit Suisse นะคะ Credit Suisse นี่เป็นอะไรที่เป็น unfortunate unfortunate situation จริงๆนะคะเเขาก็ผ่านอะไรมามากมายที่เราก็เห็นข่าวอยู่แล้ว แล้วก็ผีซ้ำด้ำพลอยนะคะ คือเขาก็ผิดพลาดตั้งแต่เขาไปปล่อยกู้บริษัทชื่อ Greensill Capital นะคะ ก็สักประมาณ สองถึงสาม ปีมาแล้ว เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ supply chain financing แต่พอ audit เข้าไปตรวจเนี่ย ปรากฏว่าเงินที่เขาปล่อย สอง billion ดอลลาร์เนี่ยไม่มี invoice อยู่เลย คราวนี้ตัว Credit Suisse เองเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าเขาผ่าน due diligence มาได้ยังไง เวลาเราปล่อยเงินเราก็ต้องดู collateral ว่า collateral เราเป็นของจริงของปลอมมีจริงไหมมีที่มาที่ไปไหม แต่ปรากฏว่าพอไปตรวจสอบเนี่ยไม่มีไม่มี invoice อยู่เลย และอันนี้ก็เป็นมหากาพย์เรื่องใหญ่ ซึ่งมูคิดว่า Netflix คงจะเอามา เอามาเป็นทำหนัง เพราะว่ามันเกี่ยวกับทั้ง SoftBank เกี่ยวกับกองทุนในอินเดีย เกี่ยวกับ coal บริษัท coal mine ในอเมริกา แล้วก็ตัวเดวิดคาเมรอนก็มาเกี่ยวด้วยนายกรัฐมนตรีเก่าอังกฤษนั้นตัวเล่นเยอะมากเลยในในในมหากาพย์อันนี้นะคะ หลังจากอันนี้ไปเขาก็ไปเจออีกอันหนึ่ง Archegos Capital นะคะก็คือเทรดทำ margin trade คล้ายๆกับบริษัทหนึ่งที่เพิ่งเกิดข่าวไปเมื่อปลายปีที่แล้วต้นปีที่แล้วนะคะต้นปีนี้ค่ะ ก็คือว่าเขาวันหนึ่งก็บริษัทนี้ก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็มา inform Credit Suisse ว่า เฮ้ย ฉันไม่มีเงินจ่ายเธอนะ Credit Suisse ถามว่าเท่าไหร่ โอ้ยสอง billion ยู เอส คราวนี้ไม่ใช่เฉพาะ Credit Suisse หลายหลายแบงก์เจอเหมือนกันหมด แต่ Credit Suisse เนี่ยเนื่องจากว่าออกตัวช้า ปกติเวลาเราทำ margin trading เราจะมี collateral ใช่ไหมคะ เราก็จะขาย collateral ทันทีเลยเพื่อเอาเงินกลับมา แต่ Credit Suisse เนี่ยเนื่องจากใช้เวลา สองสาม อาทิตย์ในการที่จะคุยกันว่าตกลงจะขายไหมไม่ขายยังไงเนี่ย ขายช้ากว่าคนอื่นเขา นี่จากสอง billion ยู เอส กลายเป็น ห้า billion ยู เอส เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือผีซ้ำน้ำพลอยมีเรื่องอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็พอมีเรื่อง เอ่อ เอส วี บี Bank ขึ้นมาปุ๊บ ผู้บริหาร Credit Suisse ก็บอกว่า เฮ้ย ฉันกลัว deposit run เหมือนกัน เพราะฉะนั้นฉันจะออกดอกเบี้ยออก พี เอ็น สูงสูง ก็ออก พี เอ็น สามเดือน หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีคนแห่เข้าไปซื้อกลุ่มหนึ่ง แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็เฮ้ย ไอ้นี่มันบ้าหรือเปล่า อยู่ดีๆ ออก พี เอ็น สามเดือน หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เลยไปขายหุ้น ก็รู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติก็ขายหุ้น อันนี้ก็เป็นน้ำผึ้งหยดเดียวของ Credit Suisse ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ถ้า Credit Suisse ผู้บริหารไปยืนหลบอยู่สักตรงเสาสักเสาหนึ่งเงียบๆนะคะ แล้วก็ไม่ทำอะไรเลยไม่ออก พี เอ็น ไม่อะไรเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ย Credit Suisse ก็จะอยู่มาได้ เพราะ ซี อี โอ เขาปีที่แล้วเมื่อเดือนตุลาเนี่ยออกมาบอกแผนการทุกอย่างที่จะ restructure บริษัทจะเพิ่มทุนทุกอย่าง ทุกอย่างก็ดูดีหมด มาเจอเหตุการณ์อันนี้อันเดียวเนี่ยค่ะทำให้เขาทำให้เขาเจอศึกหนักขนาดนี้ แล้วก็เสียดายมากๆว่า Credit Suisse สมัยตอนเอ่อต้มยำกุ้ง เป็นคนที่active ที่สุดเลยในการเทรดดอลลาร์บาท แล้วก็มีคนไทยไปทำงานที่ Credit Suisse สมัยนู้นเนี่ยหลาย ๆ คน ตอนนี้ก็ไปเป็นผู้บริหารในประเทศไทยหลาย ๆ คนนะคะ เสียดาย แล้วก็แต่ก็โชคดีที่ ยู บี เอส เนี่ยเอ่อเข้าไปซื้อโชคดีที่สวิสเนี่ยมีแบงก์ใหญ่สองแบงก์นะคะที่ ยู บี เอส เข้าไปช่วย Credit Suisse ได้ ถ้าไปเกิดกับเยอรมันอย่างเงี้ยไม่มีแบงก์ไหนเลยมี Deutsche Bank แบงก์เดียว ไปเกิดกับฝรั่งเศสอย่างเงี้ยมี บี เอ็น พี แบงก์เดียวไม่มีใครช่วยใครเลย แต่ ยู บี เอส ก็ได้ไปราคาที่ถูกมากๆนะคะ จริงๆแล้วหุ้น ยู บี เอส น่าจะขึ้น อันนี้ก็ไม่ได้แนะนำนะคะ ส่วนตัว <laughs> คิดส่วนตัวน่าจะขึ้น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าซื้อของได้ราคาถูกมากๆ คือซื้อได้แค่สาม billion ดอลลาร์นะคะ เมื่อเทียบกับอีลอน มัสเข้าไปซื้อ Twitter ที่ สี่สิบสี่ billion นี่คือแบบอันนี้มันถูกจริงๆนะคะ เอาแค่ออฟฟิศของ Credit Suisse ในสวิสซึ่งอยู่กลางเมืองอย่างเดียวนี้ก็ไม่รู้มูลค่าเท่าไหร่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าเป็น good deal ของของ ยู บี เอส คราวนี้บทเรียนของอันนี้คืออะไร บทเรียนนี้คือของอันนี้คือ เอ ที วัน นะคะที่เป็นปัญหาก็คือว่าแบงค์เนี่ยออก sub debt ออกมาเป็น perpetual นะคะ แล้วก็ในการที่ เอส เอ็น บี คือ Swiss National Bank เนี่ยเข้ามาช่วย Credit Suisse เนี่ย เขาบอกว่าคนที่ถือหุ้น Credit Suisse จะได้ swap เป็นหุ้น ยู บี เอส แต่คนที่ถือหุ้น sub debt ของ Credit Suisse จะเป็นศูนย์ทั้งหมด นะคะซึ่งจริงๆแล้วตามหลักเนี่ยคนที่ถือหนี้ตราสารหนี้เนี่ย จะมีศักดิ์และสิทธิ์เหนือกว่าผู้ถือหุ้น ถูกไหมคะแต่ว่าตัว Swiss National Bank เนี่ยเขาออกมาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนโวยวายกันหมดเลย นักลงทุนส่วนมาก private banking เนี่ยจะลงพวกนี้ เพราะว่าเขาจะให้ยิวค่อนข้างสูงนะคะก็ได้ข่าวว่าจะมีการจ้าง law law firm กันเพื่อจะ sue ตัว Swiss National Bank นะคะเพราะจริงๆแล้วเขาถือเป็น corporate bond หรือพันธบัตรเนี่ยเขาไม่ควรเหลือศูนย์ คนที่ถือ equity เนี่ยควรจะถือศูนย์นะคะจริงๆแล้วแบงก์ชาติเนี่ยก็เคยที่จะให้ในประเทศไทยเนี่ยออก เอ ที วัน นะคะแล้วก็มีเถียงกันหลายปีเลยว่าจะให้ออกไหม เพราะว่ากลัว นักลงทุนรายย่อยเนี่ยเข้าไปซื้อแล้วไม่เข้าใจ Product มากเพียงพอ ตอนหลังก็อนุญาตให้แต่ขออนุญาตให้เฉพาะ High Net Worth นะคะ Individual เข้าไปซื้อแต่นักลงทุนรายย่อยเนี่ยเขาไม่ให้ซื้อนะคะซึ่งซึ่งก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะคะ อันนี้ก็ไปคร่าวๆนะคะว่า ในโลกนี้เขาจะมี global systematic important bank นะคะอยู่ สามสิบ เจ้า ซึ่งพวกนี้ก็จะถูกกำกับดูแล มากกว่าปกตินะคะเขาก็จะแบ่งเป็นเลเวลคือปกติ capital ratio หรือ เงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยที่เขา require เนี่ยประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์พวกแบงค์ที่อยู่ในกลุ่มนี้ต้องมี buffer มากไปกว่านั้นนะคะถ้าเป็นขั้น สี่ ขั้น ห้า นี่ buffer ต้องเพิ่มไปอีก สามเปอร์เซ็นต์จาก แปดเปอร์เซ็นต์ต้องกลายเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะมีหลาย ๆ ขั้นนะคะแบงก์อเมริกาก็อยู่ในนั้น เจ พี Morgan ก็อยู่ในนั้น แล้วก็ surprisingly ซี เอส ก็อยู่ในนั้นด้วย Credit Suisse ก็อยู่ในนั้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วเนี่ย Credit Suisse อยู่ในหนึ่งหนึ่งในสามเนี่ยจริง ๆ ไม่น่า ไม่น่ามาเกิดเหตุการณ์นี้นะคะ banking นี่จริง ๆ เป็นเรื่องกับเรื่องเกี่ยวกับความไว้ใจความเชื่อถือจริง ๆ นะคะถ้าหมดไปแล้วนี่จริง ๆ แล้วเอากลับมาได้ยากมาก ๆ เลย อันนี้ขอพูดถึง Impact กับแบงก์ไทยนิดนึงนะคะแบงก์ไทยไม่มี direct exposure กับ สามสี่ แบงก์นี้เลยนะคะเพราะจริงๆ แล้วก็เป็นแบงก์ที่เล็กเกินไป นะคะ duration gap สำหรับ funding ที่เราคุยกันว่าของเอ่อของ เอส วี บี Bank เนี่ยคนเอามาเงินฝาก สาม เดือน แต่เขาไปลงทุน government bond สิบ ปีนะคะเพราะฉะนั้นเวลาขาย government bond สิบ ปีเนี่ยก็เอาเงินมาเพราะว่าขาดทุนเยอะจากการขาย government bond สิบ ปี เพราะดอกเบี้ยขึ้นไปค่อนข้างสูง ตอนนี้สำหรับของไทยเนี่ย gap เขาประมาณแค่มากมากเอ่อเฉลี่ยประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ก็มีทิสโก้สูงหน่อยนะคะแต่เนื่องจากดอกเบี้ยไทยเนี่ยมันต่ำมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาขาย ตัวบอลไทยเอาเงินมาคืน ลูกค้าเนี่ยก็คงจะน้อยมากๆอะค่ะ unrealized loss จะน้อยมากๆ เพราะ หนึ่ง ปีตอนนี้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สาม เดือน หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นมัน impact มันน้อยมากๆนะคะ แล้วก็ตัว CAR ratio หรือ capital ratio ที่ที่ตะกี้บอกไว้ว่าในทั่วโลกเขาต้องการแค่ แปดเปอร์เซ็นต์เนี่ยของแบงก์ไทยนี่ สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์โดยเฉลี่ย เพราะฉะนั้นแบงก์ไทยจะค่อนข้างปลอดภัยมากๆนะคะ คือถ้าเทียบกับแบงก์อเมริกาเองแบงก์อเมริกาตอนนี้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์เอง capital ratio เราต่ำกว่าแบงก์ไทยอีกนะคะ อันนี้ global outlook นะคะของปีหน้าไอ้ปีที่แล้วนะคะปีที่แล้วก็มีเรื่องเยอะแยะนะคะ geopolitical risk รัสเซียยูเครนเอ่อ inflation นะคะ inflation นี่ หลายสิบประเทศเลยที่ inflation ขึ้นมาเป็นแบบ สองสาม digit นะคะแล้วก็ central bank ก็ขึ้นดอกเบี้ยกันแทบทุก central bank เลยนะคะ ตลาด ไอ พี โอ เมืองนอกก็ไม่ดีเลยนะคะปกติในอเมริกาเองเนี่ย ไอ พี โอ ปีหนึ่งประมาณสักทำทุกวัน วันเราดีลสองดีลในตลาดในอเมริกานะคะ ไอ พี โอ ออกกันประมาณสักปีหนึ่งหกเจ็ดร้อยดีลปีที่แล้วมีแค่ห้าสิบดีล คือเพราะว่าดอกเบี้ยขึ้นเยอะนักลงทุนที่ลงตลาดหุ้นเขาก็ไม่ค่อยอยากลงเขาก็เลยถือเงินไว้เฉยๆเอาไปลงพันธบัตรรัฐบาลแทนเพราะดอกเบี้ยสูงกว่า นะคะ เฟดขึ้นดอกเบี้ยเมื่อสองวันที่ผ่านมานะคะทางเราก็มองว่าก็ขึ้นไปแล้วรอบนี้ก็น่าจะขึ้นอีกสักรอบหนึ่งนะคะแล้วก็น่าจะดูสักพักหนึ่งว่าสถานการณ์เป็นยังไงนะคะถ้าสถานการณ์ไม่ดีปีนี้อาจจะไม่ขึ้นอีกแล้วแต่ถ้าเกิดว่าสถานการณ์กลับมาดีได้เนี่ยเขาต้องคงต้องขึ้นต่อนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วก็ inflation เป็นสิ่งที่อะไรที่สำคัญมากๆเลยที่เขาต้องสู้ให้ได้ มีอยู่ช่วงหนึ่งปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะคะก็สู้กับ inflation สู้ไม่ได้สู้จนต้องขึ้นดอกเบี้ยไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะลองไปดูในในอดีตเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงเขาก็ต้องสู้ให้ได้แล้วตัว Fed Chairman เขาก็บอกแล้วว่า my priority is to curb inflation นะคะ แต่จริงๆมองไป สำหรับดิฉันเองเนี่ยอยู่ในตลาดมา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ย ดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ยู เอส นี่เป็นเรื่องปกตินะที่ลงมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นผิดปกติ ตอนนี้สำหรับเราเนี่ยเรามองเอ้ยมันก็กลับไปเป็นระดับเก่านะคะ สมัยก่อนตอนทำงานใหม่ๆดอกเบี้ยเงินฝากประเทศไทย แปดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยใช่ไหมคะตอนนี้ลงมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผิดปกติ นะคะจริงๆเราต้องมองอีกทางหนึ่งว่าเอ้ยมันมันกลับไปเป็นเหมือนเดิมไอ้ที่ตลาดผ่านมาเนี่ยมันเป็นตลาดที่ ที่ไม่ค่อยไม่ค่อยปกตินะคะ คราวนี้ปี สองพันยี่สิบสาม เราจะดูอะไรบ้างนะคะก็ก็จะเป็นเรื่องพวกนี้ทั้งหมด แต่ก็จริงๆแล้วอยากให้โฟกัสเรื่องพวก อี เอส จี Net Zero ซึ่งจริงๆแล้วคนไม่ค่อยพูดถึงแล้วก็เรื่อง geopolitical risk ซึ่งจริงๆค่อนข้างสำคัญมากๆนะคะ Geopolitical risk สำหรับเราก็คือว่า จริงๆแล้ว Big Bum ในโลกเลยก็มีสามเจ้า มีอเมริกามียุโรปแล้วก็มีจีนนะคะ อเมริกานี่ สัดส่วน จี ดี พี ของเขาประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี โลกนะคะแล้วก็อเมริกานี่ strategy ของเขาง่ายนิดเดียวก็คือว่าไม่ให้ใครรวมกันให้แตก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 กันไปดีแล้วนะคะเพราะว่าเขาก็จะได้เป็นพี่เบิ้มใหญ่ที่สุดนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าประเทศไหนรวมตัวกันได้เมื่อไหร่เนี่ย ก็ทรัพยากรก็จะเยอะขึ้นกำลังทหารก็จะเยอะขึ้นพลเมืองกำลังจับจับจ่ายใช้สอยก็จะเยอะขึ้น งั้นเขา strategy เขาก็คือว่าไม่อยากให้ใครรวมกัน นะคะคราวนี้ตัวยุโรปเนี่ยจริงๆแล้วประสบความสำเร็จในการรวมกัน แต่ว่าบริหารจัดการไม่ดี นะคะยุโรปเนี่ยเขารวมตัวกันเพราะว่าเขามี trauma ในใจจากสงครามโลกสมัยก่อนที่ทะเลาะกันเขาไม่อยากทะเลาะกันแล้วเขาก็เลยรวมกัน นะคะแต่ว่าไม่ประสบการสำเร็จเพราะว่าตัว อี ซี บี ที่เป็นรัฐบาลกลางดูแลเรื่องการเงินของยุโรปเนี่ย เป็นคนดูนโยบายการเงินอย่างเดียว นะคะนโยบายการคลังพวก tax พวกภาษีต่างๆเนี่ย แต่ละแบงก์ชาติของแต่ละประเทศดูกันเองหมดเลยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีการเหลื่อมล้ำกันเวลาเราไปยุโรปจะเราต้องไปซื้อของประเทศนี้เพราะว่าเออ tax ประเทศนี้ถูกกว่าอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็กลายทำให้มันเหมือนกับเป็น alliance แต่มันไม่เป็นหนึ่ง นะคะแล้วก็ผลประโยชน์นี่ก็คืออยู่ที่เยอรมันเยอรมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกของเขาเนี่ยส่งให้ใน อี ยู เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ก็ก็ไม่เป็นอะไรที่ไม่ค่อยมีเสถียรภาพเท่าไหร่ยุโรปนะคะ ตัวรัสเซียเองเนี่ยเดิมเป็น Soviet Union ใหญ่อยู่แล้ว อเมริกาไม่ได้ทำอะไรเลยเขาก็แตกกันเอง เป็นเสี่ยงๆนะคะซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้ก็ สงครามรัสเซียยูเครนก็ตอนแรกทุกคนก็ตื่นเต้นกันว่าเอ้ยจะไม่มีก๊าซรัสเซียก็มาขู่ ทางยุโรปว่าจะปิดท่อก๊าซนะคะแต่สังเกตว่าหกเดือนมาเนี่ยไม่มีการขู่อีกเลย เพราะว่ารัสเซียเนี่ยเริ่ม realize แล้วว่าการที่ปิดท่อก๊าซเนี่ย ผลเสียอยู่ที่เขา เพราะว่ารายรับของเขา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากการขายขายก๊าซ นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับเขาเนี่ยเขาก็ต้อง concern เรื่องนี้มากๆเพราะฉะนั้นสำหรับดิฉันว่าดิฉันคิดว่ารัสเซียยูเครนก็ทะเลาะก็ปล่อยๆกันไปแล้วคงไม่ค่อยมีคนสนใจแล้วนะคะเพราะเรารู้ว่ายังไงเขาก็ต้องขายก๊าซออกมาให้ตลาดโลกอยู่ดี นะคะ จีนก็เพิ่งออกจาก โควิดหลังจากปิดประเทศมา สามปีนะคะ supply chain อะไรก็เริ่มดีขึ้นแต่ก็คงใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่าที่เขาจะ recover กลับมานะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีปัญหากับตัว ไต้หวันนะคะซึ่งอเมริกาก็ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงอย่างมากเพราะว่าไต้หวันนี่เป็นแหล่งการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ใหญ่ของอเมริกาเลยนะคะ นี่ต่อเรื่อง global landscape ว่าปีปีนี้ทางเรามองยังไงนะคะปีนี้เราก็จะมองว่าก็จะมีการ ย้ายการ supply chain ต่างๆนะคะ reshoring หรือ nearshoring นะคะ ทุกคนก็จะย้ายไปอยู่ที่ประเทศของตัวเองนะคะหรือประเทศที่มีลูกค้าอยู่นะคะหรือประเทศที่มีทรัพยาทรัพยากรธรรมชาติอยู่ อย่างเทสลาจะไปอยู่ อินโดนีเซียก็เพราะว่ามีแร่ rare earth ที่เขาต้องการ นะคะอย่างเราก็เห็นใน transaction ที่เราทำหลายๆอันนะคะอย่าง General Motor ก็ exit Thailand เพื่อจะกลับไปอเมริกานะคะตัว Engie โรงงานไฟฟ้าก็ขายโรงงานให้กับปตทนะคะเพื่อจะกลับไปฝรั่งเศสนะคะแต่เราก็เห็นบริษัทหลายบริษัทที่ไปเปิดที่อเมริกาเหมือนกันเพราะตาม ตามลูกค้าไป อย่างเช่นไทยซัมมิตก็ไปเปิดที่อเมริกานะคะเพื่อจะไปทำพวก supply auto part ให้กับลูกค้าในอเมริกา ก็จะมีลักษณะพวกนี้ค่ะหลาย ๆ อันนะคะ แล้วก็จีนเนี่ยก็จะถูก limit ในการที่จะเข้าสู่เทคโนโลยี เพราะว่าอเมริกาเนี่ยเห็นว่า no ไอตัว จี ดี พี ของจีนเนี่ยจริง ๆ แล้วถ้าเกิดเทียบเป็นแบบ พี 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 เนี่ยของจีนเนี่ยสูงกว่าอเมริกาแล้ว อเมริกาเขาก็เลยต้องเหมือนกับ slow down นิดหน่อยของจีนนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะยากขึ้นจะเห็นว่าตอนนี้ ซี อี โอ TikTok ไปพยายามจะคุยกับคอนเกรสของอเมริกาเพื่อให้ TikTok เนี่ยเข้าไปประกอบกิจการในอเมริกาได้นะคะหรืออย่างที่ตอนหัวเว่ยนะคะที่ลูกสาวหัวเว่ยถูกจับที่แคนาดานะคะก็เป็นมาตรการอะไรเล็กๆน้อยๆของอเมริกาที่จะพยายามที่จะไม่ให้จีนเนี่ย ขยับขึ้นมาเทียบเท่าเขาในเทคโนโลยีนะคะเรื่องรัสเซียยูเครนเราพูดแล้วนะคะยุโรปเนื่องจากว่ารัสเซียพยายามที่จะปิดกั้นเรื่องการส่งก๊าซเขาก็พยายามที่จะ go green นะคะเขาพยายามที่จะใช้ renewable ให้มากขึ้นนะคะและตัว chip war นี่จริงๆค่อนข้างสำคัญมากๆเลย เพราะว่าไต้หวันกับเกาหลีเนี่ยเป็นแหล่งผลิตชิปตัว ชิปมากที่สุดเซมิคอนดักเตอร์มากที่สุดของโลกนะคะสองประเทศรวมกันเนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะอเมริกานี่ประมาณแค่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เอง แล้วจีนเนี่ยก็ ห้าเปอร์เซ็นต์แต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ที่เขาผลิตเองเนี่ยขายในประเทศก็หมดแล้ว เพราะว่า demand ที่เขาผลิต ห้าเปอร์เซ็นต์นี่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ demand ในประเทศเขา เพราะฉะนั้นจริงๆ แล้วนี่มันก็เป็น opportunity ของเราประเทศไทยนะคะที่จะไปดึงบริษัทไต้หวันหรือเกาหลีพวกนี้มาที่เมืองไทยนะคะตอนนี้ ที เอส เอ็ม ซี ก็ไปเปิดโรงงานใหม่ที่ญี่ปุ่น ยู เอ็ม ซี ก็อีกบริษัทใหญ่ของไต้หวัน Semiconductor เหมือนกันก็ไปเปิดที่สิงคโปร์นะคะจริงๆเป็น opportunity ที่เราควรจะดึงพวกนี้มาที่เมืองไทย เพราะว่า Semiconductor อีกหน่อยถ้ามีการใช้ อี วี อะไรพวกนี้มากขึ้นเนี่ยก็ demand ก็จะเยอะมากๆรถ อี วี คันหนึ่งเนี่ยใช้ชิปประมาณสัก สองพันห้าร้อย อัน ลองดูถ้าถ้าเกิดทุกคนเปลี่ยนจากรถธรรมดาเป็น อี วี หมดเนี่ย demand ของ Semiconductor มันจะมาขนาดไหนนะคะแล้วถ้าขาดมากๆ มันก็จะทำให้ inflation เราขึ้นด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดคือตัว Net Zero ซึ่งจริงๆแล้วนักลงทุนอาจจะไม่ไม่ค่อยเห็นความสำคัญนะคะ เเรื่องไอ้มาตรการก๊าซเรือนกระจกต่างๆเนี่ยนะคะตอนนี้รัฐบาลทุกรัฐบาลเนี่ยก็ออก มาตรการเพื่อจะมาจูงใจให้ผู้ประกอบการทุกคนเนี่ยไม่ให้ใช้น้ำมันน้อยลงแล้วเปลี่ยนไปเป็น renewable energy มากขึ้นนะคะอย่างในอเมริกาเนี่ยถ้าเกิดว่าซื้อรถ อี วี เขาก็ลดให้ เจ็ดพันห้าร้อย เหรียญ ถ้าจะทำ rooftop ในหลังคาที่บ้านตัวเองเขาก็ออกตังค์ให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ รัฐบาลไทยก็คงมีอะไรเหมือนเหมือนกันแต่ที่สำคัญสำหรับนักลงทุนเนี่ยก็คือว่าตัว อี เอส จี report เนี่ยตอนนี้เนี่ย listed company ทุกบริษัทต้องทำนะคะแล้วเขาก็จะมีเหมือนกับ ตัวกลางที่เป็นคนให้สกอร์ตัว อี เอส จี พวกนี้นะคะเหมือนเป็น badge เหมือน I เหมือน ไอ โซ นะคะว่าโอเคคนนี้สกอร์สูงคนนี้สกอร์ต่ำคราวนี้ในอเมริกาเนี่ยมันเริ่มเห็นชัดเจนแล้วว่าบริษัท อี เอส จี ที่มีสกอร์สูงๆนะคะราคา valuation เนี่ยได้พรีเมียมถึง สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ในสำหรับบริษัทใน sector เดียวกัน นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูด้วยว่าบริษัทไหนเนี่ยที่ อี เอส จี เนี่ยเขาโฟกัสโฟกัสเรื่อง อี เอส จี พยายามทำให้ตัวเอง clean นะคะบริษัทพวกนี้ valuation ในอนาคตก็จะมีมากขึ้นนักลงทุนต่างประเทศถ้าเขาลงเขาจะมาลงทุนเขาก็จะลงเฉพาะพวกที่เป็น อี เอส จี นะคะซึ่งจริงๆเราเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยสนใจมากนะคะ Carbon Credit Trading ตัวก็เป็นอันหนึ่งที่น่าสนใจเนื่องจากว่า อี เอส จี กำลังมาแรง Carbon Credit Trading เนี่ยจริงๆ Return สูงมากนะคะลองไปดูประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราอยู่ในเมืองไทยเนี่ยเรายังไม่ได้มีโอกาสที่จะไปได้ลงทุนในพวกคาร์บอนเครดิตพวกนี้นะคะก็ลองดูในอนาคตเพราะว่าตลาดน่าจะใหญ่กว่าเดิมกว่าตอนนี้ประมาณเป็นร้อยเท่าเลยนะคะ จากเรื่อง อี เอส จี ก็คือเป็นเรื่อง Clean Energy นะคะก็อยากจะฝากนิดนึงคือดูในฉากอันนี้ก็จะเห็นว่าดำมืดไปหมดเลยในเอเชียดำมืดไปหมดเลยคือทุกคนใช้เป็น coal base หมด นะคะในประเทศในเอเชียทั้งหมดเนี่ยมีแค่ประเทศไทยกับบังกลาเทศ ที่เป็น gas base พม่ากับลาว ซึ่งเป็นประเทศเล็กๆไม่ได้มีความสำคัญมากสำหรับเราเป็น hydro base แต่ที่เหลือเป็น coal base หมดเลย ถ้าถามว่า พูดถึงเรื่องนี้ทำไมพูดถึงเรื่องนี้ก็อยากจะให้ทุกคนทราบว่าประเทศไทยเนี่ยจริงๆเนี่ย เป็นที่ attract สำหรับ foreign direct investment มากๆนะคะเพราะว่าเนื่องจาก อี เอส จี มาแรงทุกคนก็อยากจะได้ clean base ทั้งหมด ถ้าเกิดว่ามาอยู่ที่ประเทศไทยได้พลังงานเป็นแก๊สหรือเป็น renewable มันก็เริ่มตั้งแต่ตั้งแต่ energy ตั้งแต่ electricity แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เวลานักลงทุนต่างประเทศเนี่ยเข้ามาถามเราเขาจะถามเรื่องนี้เรื่องแรกเลยว่า อี เอส จี เป็นยังไง electricity เป็นยังไงพอไหมนะคะในประเทศ อย่างตอนนี้ บี โอ ไอ approve data center นะคะมาเปิดในประเทศไทยเนี่ยประมาณ ยี่สิบ กว่าแห่ง ย้ายมาจากสิงคโปร์หมดเลย เพราะสิงคโปร์นี่กำลังจะระเบิดแล้วเพราะว่าจะขาดไฟไฟไม่พอใช้นะคะเพราะว่าไฟเขาค่อนข้างเริ่มที่จะขาดแคลนแล้ว แล้วพวก Data Center เนี่ยเขาต้องใช้ไฟเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาไทยกันหมดเลยค่ะ Google Amazon อะไรมากันหมดเลยนะคะ ก็เป็นโชคดีของไทยแล้วเราก็จริงๆ ก็ควรจะสนับสนุนด้วยนะคะ Inflation นะคะ inflation จริงๆ แล้วทุกคนก็น่าจะติดตามกันอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้สอง digit กันไปหมดแล้วนะคะ ของอเมริกาก็ เจ็ด ก็ลงมา หกจุดห้า ลงมานิดหน่อย แต่ว่า target ของเขาคือ สองเปอร์เซ็นต์ซึ่งจริงๆ แล้วยากมากๆ มุกไม่คิดว่าเขาจะทำได้นะคะ Bank of America Research ก็มองไว้ว่า inflation ของอเมริกาดีที่สุดที่จะทำได้ก็คือลงมาประมาณทั้ง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ปีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยเนี่ยก็น่าจะขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ น่าจะขึ้นสำหรับ global investment นะคะ ก็อันนี้ก็เอามาจากของแบงก์อเมริกาว่าเขาแนะนำให้ลงทุนอะไรนะคะเขาก็แนะนำว่าให้เล่น gapping ของ ยู เอส interest rate ซึ่งเราก็คงไม่ได้เล่นเพราะเขาคิดว่าดอกเบี้ยจะขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้เล่น curve ตัวนี้นะคะ อันที่สองก็ให้หลีกเลี่ยงตัว corporate credit นะคะ โดยเฉพาะ เอ ที วัน เพราะว่า เอ ที วัน นี่จริงๆแล้วพอ Swiss National Bank ออกออกมาอย่างนี้เนี่ยทุกคนก็งงไปหมดนะคะ เอ ที วัน ในตลาดนี่คือลงกันไม่รู้เท่าไหร่นะคะ คนขายทิ้งกันหมดนะคะ ของเมืองแบงก์ไทยเองที่ที่ไปออก เอ ที วัน ก็มีกรุงไทยกสิกรอะไรพวกนี้นะคะ จริงๆแล้วเป็นโอกาสที่เขาจะได้ซื้อกลับมานะคะ เพราะถ้าราคาลงมากๆเนี่ยควรจะซื้อกลับนะคะ แล้วก็อีกอันก็คือให้ให้ให้ short ดอลลาร์นะคะ ให้ไม่ถือดอลลาร์นะคะ ถึงแม้ว่าดอกเบี้ยสูงในตลาดในสถานการณ์ไม่ดีเนี่ยเขาก็แนะนำให้ถือ currency อย่างอื่นที่ไม่ใช่ ยู เอส ดอลลาร์ส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวอยากจะถือดอลลาร์ เพราะว่าลองไปดู ยู เอส Treasury เอ่อหกเดือนอย่างเงี้ยห้าเปอร์เซ็นต์เอาเงินเปลี่ยนเป็นดอลลาร์ไปลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ยู เอส Treasury ดีกว่านะคะ เดี๋ยวน้องๆจะว่าหรือเปล่าน้องๆตลาดหุ้น <laughs> ได้ return ปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์นะคะหกเดือน ห้าเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะดีกว่าเอาเงินไปลงทุนในหุ้นนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าหุ้นก็ไม่ค่อยน่าจะดี เพราะว่าอยู่ในช่วง recession เขาก็บอกให้เรา short เทคโนโลยี ยู เอส ซึ่งก็ควรจะ short จริงๆนะคะ บอกให้ short ยู เอส Euro Luxury อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจ ไปเดินเซ็นทรัลเอมบาซีเมื่อวันเสาร์เห็นคนยืนต่อคิวชาแนลกันยาวเหยียดก็ไม่แน่ใจว่า ว่าควรจะ short หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ความเห็นส่วนตัวพูดถึง ยู เอส ดอลลาร์บาทก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะคะว่า Bank of America Research ก็บอกว่าให้ขายดอลลาร์ให้ถือ currency อื่นนะคะเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าสิ้นปีนี้ดอลลาร์บาทจะไปที่ สามสิบเอ็ด นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับดอลลาร์บาทในเมืองไทยเนี่ยดูไม่ค่อยยากเลยดูง่ายมากๆเลยนะคะเพราะว่าเราเป็น exporter เรามี tourist เข้ามาเยอะเพราะฉะนั้นทุกคนขายดอลลาร์หมด นะคะซื้อดอลลาร์มีอยู่อันเดียวคือซื้อน้ำมันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าราคาน้ำมันขึ้นดอลลาร์ก็จะขึ้นราคาน้ำมันไม่ขึ้นดอลลาร์ก็จะอยู่เฉยๆมีเทรนด์ที่จะลงด้วยซ้ำเพราะว่าเราเป็นฝั่งขายเราไม่ได้เป็นฝั่งซื้อ นะคะแต่สำหรับนักลงทุนก็เป็น opportunity ถ้าเกิดดอลลาร์ลงมาต่ำๆนะคะเราก็สามารถที่จะเอาเงินเข้าไปซื้อกองทุน เอฟ ไอ เอฟ ออกไปเมืองนอกได้นะคะก็เป็น opportunity อันหนึ่ง สำหรับ foreign flow เข้ามาในตลาดทุนบ้านเรานะคะก็อย่างที่พี่ปากบันว่าคือเดือนแรกนี่มากันเยอะมากนะคะมากันเข้ามาตลาดหุ้น สามหมื่นกว่าล้านเข้ามาตลาดบอนด์ก็เกือบ สามหมื่น ล้านเหมือนกันนะคะซึ่งพวกนี้เข้ามาเพราะคิดว่าบาทจะแข็ง ก็อย่างเรียนให้ทราบว่าทุกคนเขาคิดว่าดอลลาร์จะอ่อนเพราะฉะนั้นเขาก็รีบเอาเงินมาลงทุนเลยตั้งแต่ต้นปีนะคะตอนนี้เงินก็เริ่มออกไปบ้างแล้วตั้งแต่ตัวมีปัญหาเรื่อง เอส วี บี Bank นะคะคนก็เริ่มกลัวพวกหุ้นที่มี foreign investor ถืออยู่เยอะก็จะไปก่อนอย่าง K-Bank ก็จะลงก่อนเลยเพราะว่าเขามี foreign investor ถือเยอะนะคะ